ลำดับต่อไปนี้เป็นลำดับลู่เข้าหรือลำดับลู่ออกนะครับ ซึ่งโจทย์กำหนด ลำดับมาก็คือ an นะครับเท่ากับ หนึ่ง บวก เก้า ส่วน สิบ ยกกำลัง n นะครับ เราจะพิจารณาว่าลำดับนี้นะครับเป็นลำดับลู่เข้าหรือลำดับลู่ออกนะครับ ถ้าลำดับนี้หาค่าลิมิตได้นะครับ ก็เป็นลำดับลู่เข้า ถ้าหาไม่ได้ก็ถือว่าเป็นลำดับลู่ออกนะครับ อ่ะทีนี้เราเริ่มจากการหาลิมิตนะครับของ an นะครับ ลิมิตของลำดับ an เมื่อ n มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ จะเท่ากับลิมิตของ นะครับหนึ่งบวกกับ เก้า ส่วน เก้า ส่วน สิบ ยกกำลัง n นะครับ เมื่อ n มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราจะเทคลิมิตเข้าไปนะครับ ทั้งสองพจน์นี้นะครับก็จะได้ ลิมิตของ หนึ่ง เมื่อ n มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ บวกกับ ลิมิตของ เก้า ส่วน สิบ ยกกำลัง n เมื่อ n มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่าทีนี้เราก็จะมาหาค่าลิมิตกันนะครับ ลิมิตของ หนึ่ง เมื่อ n มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับหนึ่งเป็นค่าคงตัวนะครับ ลิมิตค่าคงตัวมีค่าเท่ากับค่าคงตัวนั้นนะครับ ดังนั้นลิมิตของ หนึ่ง เมื่อ n มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆ จะมีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ อ่าบวกกับ ลิมิตนะครับของ เก้า ส่วน สิบ ยกกำลัง n เมื่อ n มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆ อันนี้จะเข้า ทฤษฎีบทสองนะครับก็คือ r ยกกำลัง n นะครับ r ยกกำลัง n อันนี้ตามทฤษฎีบทสอง ให้เราพิจารณา absolute r ถ้าในกรณีที่ absolute r น้อยกว่าหนึ่งนะครับลิมิต ลิมิตนั้นจะมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับถ้า absolute r มากกว่าหนึ่งนะครับ ลิมิตนั้นจะไม่มีค่านะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับเราก็พิจารณา อ่ะเราก็จะพิจารณาตัวนี้นะครับ อ่าพิจารณา r นะครับ r ของเรามีค่าเท่ากับ เก้า ส่วน สิบ นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นพิจารณา absolute r ก็คือ absolute เก้า ส่วน สิบ นะครับซึ่ง absolute เก้า ส่วน สิบ มีค่าเท่ากับ เก้า ส่วน สิบ นะครับ อ่าซึ่ง เก้า ส่วน สิบ นะครับมีค่าน้อยกว่านะครับ น้อยกว่าหนึ่งนะครับอ่าน้อยกว่าหนึ่งตามทฤษฎีบทสองบอกว่าถ้าน้อยกว่าหนึ่งลิมิตนี้จะมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ อ่าโอเคนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นลิมิตของ เก้า ส่วน สิบ ยกกำลัง n เมื่อ n มากขึ้นเรื่อยๆนะครับจะมีค่าเท่ากับศูนย์ นะครับ อ่าโอเคนะครับหนึ่งบวกศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่งครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้น ลำดับนี้สามารถหาลิมิตได้นะครับซึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่งสรุปว่าดังนั้น ลำดับที่กำหนดให้ เป็น ลำดับลู่เข้านะครับ ต่อนิดนึงนะครับ และลิมิตของลำดับ an เมื่อ n มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ครับ